ความรู้สึก ที่จิตวิญญาณ มันกำลังเชื่อมต่อ กับโลก และกำลังสั่นสะเทือนอานุภาพ ของสำนึกรู้แห่งชีวิตทั่วทั้งจักรวาล มันคือความรู้สึก ที่ได้ตื่นขึ้นจากความหลับไหลมันคือธรรมชาติของการตื่นรู้อย่างแท้จริง ที่เกิดขึ้นจากการหล่อหลอมดวงวิญญาณของเรากับ สำนึกรู้ในระดับจักรวาลชีวิตคือธาตุรู้และธาตุรู้คือวิญญาณอัน ประภัสสรคือจิตอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นจากการ ฝึกฝนเกิดขึ้นจากการวิวัฒน์เกิดขึ้นจากการเรียนรู้เกิดขึ้นจากการลุกโพล่งโชติช่วงทางจิตวิญญาณ ที่กำลังเปล่งรัศมีออกมา จากหัวใจของเราในวินาทีนี้ การจูนจิต super tuning คือการทำสมาธิ เพื่อที่ทำให้ พลังอำนาจอันได้รับของจิตใต้สำนึกของเราได้เปล่งรัศมีแห่งความอุดมสมบูรณ์หรือได้สั่นสะเทือนอานุภาพของความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ของเราออกมา ซึ่งแน่นอน เรากำลังได้รับ การจูนจิตโดยตรงจากจักรวาล ผ่านสนามพลังอันได้รับของ ชีวิต ที่เรากำลังสัมผัส ที่เรากำลังรู้สึก ที่เรากำลัง รับรู้อย่างลึกซึ้งในวินาทีนี้ ความรู้สึกมีชีวิตจิตวิญญาณคือธาตุรู้อันบริสุทธิ์การสั่นสะเทือนอานุภาพทางควอนตัมนี้คือการต่อวงจรพิเศษให้กับ มนุษย์ทุกคน พวกเราทุกคนกำลังเข้าถึงช่วงเวลา ของการสัมผัสกับจิตสำนึก ที่ทรงพลังที่สุด จิตใต้สำนึกนี้จะทำให้เรา ดึงดูด ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขความโชคดี และชีวิตที่ลึกซึ้งยอดเยี่ยมที่สุดให้เกิดขึ้นกับหัวใจของเราตั้งแต่วินาทีนี้และตลอดไป